เอาเลยครับ ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่channel MILD EIEI นะครับ วันนี้อยู่กับผมไมค์นะครับผม และเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะคือ Free Fire นั่นเองนะครับ ก็ เรามาเล่น Free Fire ครับ ผมจะมาร้องเพลงกันนะครับ ผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับ ผมที่ห่างหายไป 1 เดือนเต็มๆเลยนะครับ ผมซึ่งมีเกิดเหตุหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับตัวผมนะครับ ผมก็มันเป็นแบบว่าเรื่องของส่วนตัวนะครับ แล้วก็เรื่องที่ผมโพสต์ไปในชุมชน YouTube นะครับว่าผม เกิดประสบอุบัติเหตุนะครับ ผมก็เลยพักฟื้นยาวเลยหลังจากที่พักฟื้นยาว ผมก็ หายไปเลยนะครับกะจะมาเล่นก็ไม่ได้เล่นสักทีหนึ่งนะครับผมซึ่งก็แบบเราไม่มีเวลามาเล่นได้แหละนะก็มีงานทำนะครับ ผมก็เลยแบบไม่ค่อยได้มาอัดคลิปสักเท่าไหร่ ก็ในวันนี้ก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ผมก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ผมที่ปล่อยให้รอนานนะครับ ผมก็ จะไม่ปล่อยแล้วเนี่ยพูดมาหลายรอบแล้วว่าจะไม่ปล่อยแล้ว <laughs> ก็จะไม่ให้รอนานเหมือนรอบนี้นะครับ ก็จะมาทำให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมคลิปนี้ขอ 200 ไลค์นะครับ ก็ถ้าถึงก็จะมีอีกนะครับ ถ้าไม่ถึงก็รอไปอีกหนึ่งเดือนนะครับ <laughs> โอเค ก็ในวันนี้นะครับผมไม่ได้เล่นผมไม่ได้เอารหัสตัวเองมาเล่นนะครับ วันนี้ก็มีน้องคนนึงมาให้รหัสผมเล่นนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ ผมนี่นะครับ ผมจะเป็นตัวรหัสน้องผมเองนะครับ ผมนะฮะแบบเป็นของ FC นะฮะก็เขาทักมาในเฟซก็แบบว่าให้แบบ รหัสมายืมเล่นนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับผมแล้วก็ขอขายของอีกนิดนึงนะครับ ผมได้มีเพจแล้วนะครับผมก็เพิ่งสร้างได้ประมาณ 1 เดือน แต่ว่าไม่ได้มีความเคลื่อนไหว ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวแต่อย่างใด เพราะว่าไม่ได้แบบบอกคนในบอกทุกคนแบบใน YouTube นะให้ได้ดูนะครับ ผมก็จะแปะไว้ให้นะครับผมฝากไปกดติดตามด้วยนะครับ หรือว่าจะขึ้นไว้ในใต้คลิปนะครับเพราะว่าฝากติดตามเพจด้วยเผื่อมีอะไรข่าวสารแจ้งเตือนจะแจ้งเตือนในเพจแล้วก็ชุมชนในเฟซใน YouTube นะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมโอเค ถ้าพร้อมมาแล้วกดไลค์กด Subscribe กันแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมไปกันเลยครับ ฮัลโหลเล่นด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคครับ โมนา คุ้นๆว่ะโมนา แต่เขาค้นหาห้องอะเราเชิญเขาไม่ได้อะ เหมือนเพื่อนผมเคยมีเลยวะ คุณหมอนุ่น โอ้ my god มีแต่คนเด็ดๆทั้งนั้นเลย ก็เชิญมาเล่นไม่ได้อยู่ดีเพราะเขาไม่ได้อยู่ใน เฮ้ย อะไรวะ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลมีใครได้ยินผมไหมครับพอดีว่าผมทดสอบไมค์อยู่อะ
ได้ยินได้ยิน
อ๋อได้ยิน ผมนึกว่าไม่ได้ยินไงพอดีแบบไปห้องไหนมาก็แบบว่าแบบเขาไม่ได้ยินอะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจว่าแบบ ไมค์ผมมีปัญหาหรือเปล่าอ๋อผมดีใจมากเลยที่แบบไมค์ผมไม่ได้เป็นไรผมก็นึกว่าแบบว่า จะมีปัญหาแล้วเพิ่งซื้อมาใหม่ด้วย
อือฮึ
แล้วอันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อกัดครับ
อ๋ออายุเท่าไหร่ครับคุณการ์ด
16
เฮ้ยอายุเท่ากันเลย
ไม่จริงอ่ะ
เอ้าคุณคิดว่าผมอายุเท่าไหร่
โหเสียงไปแบบ18 19แล้ว
ใช่เหรอคุณคิดว่าผมเสียง18 19ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
แล้วถ้าผมไม่ใช่อายุ18 19อ่ะคุณจะเชื่อไหม ทำไมอ่ะมันไม่น่ารักเหรอ
น่ารัก
<laughs>
ว่าคนน่ารักมักใจร้ายคนต้องรู้และจำเอาไว้ใครก็ได้บอกฉันทีทำไมต้องมาเจอแบบนี้คน
อยู่จังหวัดน่านใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าวผมนึกว่าอยู่จังหวัดน่านเห็นเขียนว่าน่านอะไรเงี้ย
อยู่ไอ้นั่นอะนครพนม
นครพนมนี่มันไกลจากกรุงเทพหรือเปล่า
ไกลมาก
จริงจัง
จริง
ถ้าผมไปนะแค่ปากซอยคุณเชื่อผมปะ
ไม่เชื่อ
เอ้าเดี๋ยวผมออกไปเลยถึงเลย ถึงหน้าห้องอะ <laughs> แล้วมีเพื่อนเล่นหรือเปล่าครับ
ไม่หือ
ปกติเล่นคนเดียวเหรอ
สุ่มโลกเรา
คุณเชื่อผมไหมถ้าผมเข้ามาป่วนอ่ะคุณจะโกรธผมไหม
จะโกรธทำไม
เอาเผื่อแบบผมเข้ามาป่วนคุณไงแบบว่าเอ้ยมึงพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยพูดแบบเลอะเทอะค่ะอะไรเงี้ย
อืม
แล้วถ้าผมทำอย่างนี้คุณจะโกรธไหม
ทำไง
ทำไมเธอดูช่างน่ารักจัง เพราะอะไรทำให้ฉันต้องชอบเธอ เอ๊ะ รู้อยู่แล้วว่าฉันมีคู่ควรกับเธอ จะทำอย่างไรเธอนั้นมาสนใจ แต่ แล้ว ฝันก็เป็นจริง เมื่อเข้าไปใกล้เธอใจของฉันสั่นไม่ไหว ถ้าเธอนั้นโสดอยู่ อยากให้เธอรู้ อยากพูดให้เธอได้ฟังให้รู้ว่า โกรธปะ
โห
อ่ะเอ้ยโกรธเหรอโกรธไหมเอ้ยโกรธเหรอ
นะ ไม่โกรธเลย
อ่ะจริงจัง
จริง
<coughs> ขอใหม่ขอใหม่ แต่ แล้ว ฝันก็เป็นจริง เมื่อเข้าไปใกล้เธอใจของฉันสั่นไม่ไหว ถ้าเธอนั้นโสดอยู่ อยากให้เธอรู้ อยากพูดให้เธอได้ฟังเลยว่า หยุดรักเธอไม่ได้ แล้วแพ้ ความน่ารักของเธอไปอีกแล้วเขินทุกทีที่เจอหน้าเธอ ให้ใจหมดแล้ว ตกหลุมรักเธอไม่รู้ตัว หยุดรักกันไม่ได้
โอ้
แล้วคิดถึงเธอทุกวันจนแทบจะบ้าแล้ว ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงเป็นแบบ นี้ฉันไม่เข้าใจ บอกว่ารักฉันที่จะได้ไหม ให้ฉันเป็นแฟนเธอ โอ้ Yeah baby girl Yeah Ooh ไม่เคยเข้าใจในความรักว่ามันเป็นเช่นไรก็มีแค่เธอคนเดียวคนที่ที่ทำให้ฉันได้เข้าใจ Baby อยากจะมีเธอมาอยู่ในชีวิตจะนานเท่าไรฉันก็รอ Baby girl you should know I'll make you a love song Girl you should know โชคดีที่ฉันนั้นได้เจอให้เปลี่ยนใจคงไม่ได้เลย ไม่ได้เลยเธอ เปลี่ยนใจไปรักคนไหนฉันไม่ยอม หยุดรักเธอไม่ได้ แล้วแพ้ให้ความน่ารักของเธอไปอีกแล้วแค้นทุกทีที่เจอหน้าเธอ ให้ใจหมดแล้ว ตกหลุมรักเธอไม่รู้ตัวหยุดรักเธอไม่ทัน แล้ว คิดถึงเธอทุกวันจนแทบจะบ้าแล้ว ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงเป็นแบบนี้ฉันไม่เข้าใจโปรดมารักฉันที่จะได้ไหม ให้ฉันเป็นแฟนเธอ คุณจะไม่โกรธใช่ไหม
ไม่ค่ะ
นึกว่าจะโกรธไงเออผมก็กลัว
จะก่อน
กลัวไว้ก่อนไงแบบว่ากลัวทำให้โกรธอะไรอย่างเงี้ย พอดีว่าไม่อยากทำให้คุณโกรธอะแต่อยากทำให้คุณรักได้ปะ พูดไม่เป็นเลยดูดิพูดไม่เป็นเลย ตบตูดทีนึง
มันเขินน่ะ
<laughs> จริงจัง
จริง
เกินชอบเปล่าเมื่อกี้ชอบไหม
อ๋อ
หมายถึงชอบเพลง
ใช่
นึกว่าชอบผมซะอีก แย่จังเลยเอาไม่ได้ชอบผมเหรอ
เอาได้หรอ
เอาก็ ผมถึงบอกไงว่า ชอบไหม
ชอบทั้งสอง
<laughs> เธอจะมองฉันคนเดียวไหมนะเจอใครๆเธอก็ชมไหมนะจริงดิเอาไงดีเชื่อได้หรือเปล่า You so cute เวลาอยู่ยิ้มคนอะไรน่ารักเสียจริงอยากได้เธอแนบแอบอิงไกลๆ ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยัง <laughs> โอ้ my god <laughs> ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ